สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับน้องๆครับคู่ที่อยู่ด้วยกันมานานๆเนี่ยนะพี่ถามตรงๆเลยเขาจะมีการเบื่อกันไหมหรือว่าเหม็นหน้ากันบ้างไหมคะ
ค่ะ โอ้โหมันก็ต้องมีบ้างเป็นธรรมดานะคะพี่ภูมิแต่ว่าด้วยพื้นฐานของคนที่รักกันอยู่แล้วเนี่ยมันก็ต้องมีทั้งความรักความเข้าใจความเห็นอกเห็นใจกันก็จะทำให้มองข้ามสิ่งเบื่อๆต่างๆเหล่านี้ไปได้แล้วก็มองเห็นความดีของกันและกันมากกว่าค่ะ
อืม ครับ อื ม บางทีเราจะจิกกัดเรื่องเล็กๆน้อยๆและปัญหาเล็กๆเนี่ยก็จะใหญ่โตกลายเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นมาได้
อ่า ใช่แล้วค่ะ
สำคัญมากครับสำหรับทุกคู่รักนะครับ
ไปชมไฮไลท์รายการกันเลยค่ะ
เครียดมาก็โทรบอกแฟนว่าเนี่ยโดนตัดผมนะ ตัวเองล่ะ ก็เกรียนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย เราก็พึ่งพากันได้
ครอบครัวเนี่ยรักเราแบบไม่มีเงื่อนไข ส่วนแฟนเนี่ยรักเราเพราะว่าอยากได้ตัวเราหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ จริงไหม
นิ้วเราเนี่ยปลอดภัยที่สุดค่ะถ้าออกไม่ได้ไปพบแพทย์อย่าทิ้งไว้
ครับ
ค่ะ
ครับ
มีบางท่านที่อายนะคะ ทิ้งถุงยางอนามัยที่หลุดไว้
เป็นอันตรายไหมคะ
โอ้สวัสดีนักศึกษา
น้องๆแต่ละคนคึกคักขมักเขม้นในการเรียนจริงๆสมกับปรัชญาของที่นี่เลยทีเดียว
ชาติออฟเลิฟครับ
แม่เรียนก็ตั้งใจพักก็ทำการบ้านสู้ตายขนาดนี้แต่ไม่รู้ว่าน้องๆที่มาร่วมปฏิบัติการรักของเราจะตีโจทย์รักได้หรือไม่
I need a change in my life, cause I don't feel alive and there's nothing that
ตามลุ้นตามเชียร์กับสองคู่หูชูรักโน้ตภูมิกันเลยครับ
아무도 관심 없지 너의 삶. 에이. 아무 도 관심
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
없지 너의 구구절절한 사이 너무 뻔해
บอกกันให้ชื่นใจหน่อยค่ะว่าเราแวะเวียนมาที่โรงเรียน
귀가
โรงเรียนสีฟันนั่นเองครับพี่โน้ตครับ
สีกันค่ะ
อันรู้แล้วนะเขามาหลายนิดแล้วก็จำได้
อ่า
วันนี้เลยมาพูดคุยถกเถียงกันเรื่องอะไรครับพี่โน้ตครับ
เวลาที่เรามีปัญหาเรื่องของความรักแล้วก็เรื่องของการเรียนนะคะเราจะเลือกปรึกษาใครดีระหว่างครอบครัวหรือแฟนค่ะ
ทำความรู้จักกับทั้งสองทีมก่อนดีกว่า
ดีค่ะ
ทีมฝั่งพี่ก่อนเลย ดูหน้าตาแล้วไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาจริงๆ สามสองหนึ่งเชิญครับ
โอ้
ทีมนี้ยิ่งไม่ธรรมดาครับพี่โน้ตครับ
ถอดแว่นทำไมคะ ใช่แล้วค่ะงั้นเรามารู้จักกับทีมนี้กันเลยนะคะถ้าพร้อมแล้วแนะนำตัวเลยค่ะ
ก็โตคือ
โอ้ ลีลาเขาสังเกตด้านล่างให้ดี
ใช่มันเหวี่ยงสะโพกนิดๆนะครับ
<laughs> ค่ะ
กัปตันทีมครับ
กลางเลยค่ะ
โอ้โห
นี่ อย่าเพิ่งล้างเส้นกัน
ศึกแย่งชิงความสวยมันเริ่มขึ้นแล้วคุณผู้ชม พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
เปิดแผ่นป้ายครับ ถ้าเกิดน้องเตยมีปัญหาปรึกษาแฟน ถ้ามิคาเอลมีปัญหาปรึกษาครอบครัวนะครับ
ครอบครัวค่ะ
กัปตันทีมพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ลุยกันเลย
ไปเลยเลยค่ะ เดินไปเลยเต้นไปด้วยสวยๆ
แค่เปิดตัวแต่ละทีมก็แรงสักขนาดนี้ เห็นทีตอนปะทะฝีปากจะแรงได้อีกนะเนี่ย ระหว่างทีม Family กับทีมกระโห้โต้คลื่น ทีมไหนมีเหตุผลเด็ดกว่ากัน มาเซิร์ฟตอนระดมสมองกันก่อนครับ
หัวข้อเราวันนี้คืออะไรสิงโต
ครอบครัวกับแฟนปรึกษาใครดี
เออแล้วของเราวันนี้คือปรึกษาใคร
ก็แฟนค่ะ
ทำไมเราต้องปรึกษาแฟนน่ะ
การแต่งตัวอะไรเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันคุยกับแฟนเข้าใจกว่า มีที่ปรึกษา
อ่า
มีที่คนพาเที่ยวที่แบบที่เข้าใจเราที่ไม่ใช่เดินสวนสาธารณะอาจจะไปเดินสวนจตุจักรแฟชั่นแฟชั่นอะไรอย่างนี้
เออ
โปรดเมตตานะคะ ขอคะแนนจากทางบ้านด้วยนะคะ ค่ะ สิงโตค่ะ
ผู้ชมขอตัวนะผมขอสอนน้องเขาอย่าไปแอบดมเนี่ยดูดิ มึนพูดช้า ช่วยเพื่อนคิดได้แล้วดูดิ
เวลาเรามีปัญหาทั้งเรื่องรักเรื่องเรียนเรื่องอะไรก็ตามมักจะปรึกษาใครเป็นคนแรกเลยคะ
ปรึกษาคุณแม่ค่ะ
ปรึกษาคุณแม่เหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมอะคะ
คุณแม่เหมือนผ่านประสบการณ์มาก่อนเราก็จะให้ข้อคิดที่ดีกว่าค่ะ
เรามีไม้เด็ดอะไรไปสู้กับอีกทีมหนึ่งบ้าง
ต้องรอดูนะคะ
โตโตคือสู้ค่ะไปเลยค่ะ
เออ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  เออ กัปตันทีมขึ้นมาเป่ายิงฉุบดูว่าใครจะได้เริ่มก่อน ยังยิงยาวปากกระเป๋าเย่เอาเจ้า ศึกนี้กำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว แฟมิลี่ขึ้นก่อนขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
เชิญเลยค่ะ
เราคงไม่เอาเรื่องแบบความลับเงี้ยไปบอกพ่อแม่ เพราะว่าถ้าพ่อแม่รู้อาจจะเสียใจได้ ก็เลย คิดว่าการปรึกษาแฟนน่าจะดีกว่าครอบครัว
เรื่องที่ปรึกษาพ่อแม่ไม่ได้ เราก็สามารถปรึกษาแฟนได้นะคะ พ่อแม่นี่หัวโบราณไม่ทันสมัยค่ะ ไม่เหมือนวัยรุ่น อะไรที่แบบว่าพึ่งพาพ่อแม่ไม่ได้ เราก็มาพึ่งพาแฟน ถ้าพึ่งพาพ่อแม่เมื่อไหร่จะโตอะคะ
ปรึกษาแฟนมันก็ดีนะคะ เป็นที่ปรึกษายามเหงา มีเพื่อนคุยเวลาเรา เครียดจากอาจารย์ดุอย่างอาจารย์ตรวจผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เครียดมาก็โทรบอกแฟนว่าเนี่ยโดนตัดผมนะ ตัวเองล่ะ ก็เกรียนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย เราก็พึ่งพากันได้ <laughs> เป็นก็เป็นที่ปรึกษาทุกๆอย่าง เวลามีปัญหาขัดสนเรื่องเงินยืมกันได้ แต่ก็ระวังโดนทวงเวลาเลิกกัน
ทีมของคุณจะสู้ทีมของผมได้หรือเปล่า
แน่นอนว่าทีมนี้เขาบอกว่าเขาโต้คลื่นกันมาเลยทีเดียว
ยังไง
งั้นไปพบกับพวกเขากันเลยดีกว่าค่ะกระโฮโต้คลื่นค่ะ
ครอบครัวเนี่ยเรารักเราแบบไม่มีเงื่อนไข ส่วนแฟนเนี่ยรักเราเพราะว่าอยากได้ตัวเราหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ จริงไหม ขอเสียงได้แล้ว รักจริงแบบไม่โกหก แฟนเนี่ยปิ้นปั้นตลอดพ่อแม่มีประสบการณ์มากกว่าเราอาบน้ำร้อนมากกว่าเราจริงไหมจ๊ะ ปรึกษาแฟนก็สบายใจเหมือนกันแต่ว่าปรึกษาครอบครัวเนี่ยมันสบายใจยิ่งกว่าไงจริงไหมจ๊ะขอเสียงหน่อยแล้ว ขอบคุณค่ะ
มา present หรือมาปลุกม็อบวะเนี่ย ถึงเวลาพี่ออกโรงแล้วไหมน้องโน้ต
ค่ะ ไม่ต้องหล่อมาก เดี๋ยวน้องๆสลบ
ขอบคุณนะมีขำเอื้ออาทรให้พี่ด้วยอ่ะ คุยด้วยเลยดีกว่าเนี่ย มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแฟนคือเคลียร์กันเองเลยหรือปรึกษากับครอบครัวเรา
ครอบครัวค่ะ
ครอบครัวเหรอ
เพราะว่าพ่อกับแม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนค่ะ
แล้วถ้าเกิดมันเป็นเรื่องแบบส่วนตัวส่วนตัวอะไรเงี้ย
ก็คุยกันได้ค่ะ เปิดเผยกับพ่อกับแม่
ทะเลาะกับแฟนไม่เข้าใจกับแฟนเลยปรึกษาใครปรึกษาแฟนหรือปรึกษาครอบครัว
ไม่รู้ว่าไม่เคยมีแฟน
ลองใช้จินตนาการดิครับ
ปรึกษาครอบครัวครอบครัวผมรับได้ทุกอย่าง
ที่เห็นหน้าตาแล้วพี่เชื่อว่าครอบครัวเรารับได้ทุกอย่าง ครับเป็นเราเนี่ยมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องแฟน เราจะปรึกษาใครมองกล้องดูครับ
ปรึกษาครอบครัวพ่อพ่อแม่ย่อมเข้าใจมากกว่า เพราะเขาเป็นผู้ใหญ่มาก่อน
มีปัญหาต้องปรึกษา
ครอบครัว
ครอบครัวครับ
ครอบครัวค่ะ
จะปรึกษาใครดีและก็จะได้ข้อคิดเห็นดีๆอย่างไรต้องมาฟังท่านนี้เลยค่ะ คุณหมอพันธ์ศักดิ์ ศุกระฤกษ์ค่ะ
ตะกี้นี้ผมนั่งมองนะครับระหว่างที่น้องอภิปรายทั้งหลายเนี่ยผมนั่งมองถ้าเกิดมีปัญหาที่สำคัญมากๆเนี่ยน้องๆจะปรึกษาครอบครัวถูกต้องไหมครับ แต่ก็หลายต่อหลายคนเนี่ยปัญหาบางเรื่องก็ปรึกษาแฟนก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องนั่งมองว่าเออระหว่างครอบครัวกับแฟนเนี่ยมันต้องมีจุดเด่น มันต้องมีจุดที่ด้อยกว่าถูกไหมครับถ้าตะกี้เรานั่งมองเนี่ยครอบครัวรักเราจริงทุกคนยอมรับจริงไหมครับ ส่วนแฟนทันสมัยกว่าจริงไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าครอบครัวเราทันสมัยด้วยแต่กี้น้องคนหนึ่งเขาตอบสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านถ้าเกิดเราสามารถเป็นที่พึ่งของน้องๆได้เราสามารถตอบคำถามเขาได้เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพ่อแม่เป็นทั้งครอบครัวด้วยเนี่ยเขาจะปรึกษาเราน้องว่าจริงไหมครับ แต่ยังไงก็ตามบางเรื่องหวานหวานหวานแหววแหววมันก็ปรึกษาแฟนมันจะปรึกษาครอบครัวคงไม่ได้ใช่ไหม แต่เรื่องเรียนเนี่ยเราก็ปรึกษาพ่อแม่ถูกต้องไหมครับ สรุปว่า เรื่องไหนที่มันไม่ใช่เรื่องสำคัญเราจะปรึกษาแฟนเล่นๆก็คงไม่เป็นไรหรอกนะ แต่เรื่องสำคัญสำคัญครับปรึกษาคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวดีกว่าเพราะเขารักเราจริงครับ
ตีโจทย์แตกทุกสัปดาห์นะครับขอเสียงปรบมือดังๆคุณหมอคุณเก่งแล้วนะครับ
ค่ะ แล้วก็แน่นอนค่ะถ้ามีปัญหาอะไรนึกไม่ออกบอกไม่ถูกก็ปรึกษารายการชูรักชูรสได้เช่นเดียวกันค่ะ
ตอนนี้พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาลุยกันต่อกับชูรักชูรสคร
สักคัรู่เดียวค่ะ
บ
นิ้วเราเนี่ยปลอดภัยที่สุด
ค่ะ
ครับ
ถ้าออกไม่ได้ไปพบแพทย์อย่าทิ้งไว้
ค่ะ
ครับ
มีบางท่านที่อายนะคะทิ้งถุงยางอนามัยที่หลุดไว้
เป็นอันตรายไหมคะ วิทยากรใจดีนะคะที่อาสามาช่วยติวเรื่องลับๆในวันนี้นะคะท่านเป็นสูตินรีแพทย์ค่ะที่ถนัดเรื่องของผู้หญิงผู้หญิงค่ะขอต้อนรับแพทย์หญิงชัญวลีศรีสุโขค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะน้องโน้ตค่ะสวัสดีค่ะน้องภูมิค่ะสวัสดี
คุณหมอสวัสดีครับ เรามาเริ่มต้นกันกับอีเมลแรกเลยดีกว่านะครับอีเมลนี้มีหัวข้อเขียนว่าเหตุเกิดจากถุงยางครับ สวัสดีครับคุณหมอเวลาผมมีเพศสัมพันธ์กับแฟนเนี่ยก็จะใส่ถุงยางอนามัยเป็นประจำเลยนะครับ
อ๋อค่ะ
ดีมากนะฮะ แต่ว่าวันหนึ่งขณะที่มีอะไรกันถุงยางมันเกิดขาดขึ้นครับมีเศษชิ้นส่วนของถุงยางหลุดเข้าไปในช่องคลอดของแฟน ผมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีเลยขอถามคุณหมอหน่อยนะครับหากเกิดมีเศษถุงยางหลุดอีกจะทำยังไงให้มันออกมาจากช่องคลอดของเธอนะครับ หลังจากนั้นผมก็ให้แฟนทานยาคุมแบบฉุกเฉิน
อืมค่ะ
ติดต่อกันนะครับสองครั้งต่อหนึ่งวัน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ทราบว่าจะเป็นอันตรายกับเธอหรือเปล่ารบกวนคุณหมอช่วยตอบด้วยนะครับกังวลใจจริงๆ
โอ
ค่ะ
้
เป็นเรื่องที่เหมือนกับหญ้าปากคอกแต่ไม่คอกนะคะเพราะบางทีเอาออกไม่ได้
ครับ อืม
จริงๆถุงยางอนามัยหลุดก็คือเอาออกเอาออกก็คือจะต้องเอามือเข้าไปล้วงไป
ค่ะ
ครับ
ควักออกแต่บางทีมันอยู่ลึกค่ะส่วนใหญ่มันจะหลุดบริเวณด้านหลังของปากมดลูก
ค่ะ
อืม
ควานไม่ถึงแล้วบางทีคุณผู้หญิงกลัวว่า
ค่ะ
อืม
ล้วงเข้าไปเนี่ย อาจจะไปเจออะไร
เดี๋ยวไปขูดนู่นขูดนี่
ใช่ใช่ค่ะอันนี้ก็
อืม
อันตราย
จริงๆแล้วหลุดก็ไม่ต้องอายนะคะไปพบหมอสู
ค่ะ
ครับ
เพราะเราก็จะออกง่ายมากก็คือใส่เครื่องมือเข้าไปและใช้เครื่องมือคีบออกมา
อ๋อนิ้วมันเข้าไปไม่ถึงเนี่ยมันมีอุปกรณ์เลยไหมเพราะว่าถ้าเกิดเป็นแหนบเลยมันอาจจะแบบ
อืม
โอ้โหไม่ไม่ได้ค่ะ
คมหรือเจ็บหรืออะไรเงี้ยก็เลยไม่แนะนำ
อืม
ไม่ได้ค่ะสรุปนิ้วเราเนี่ยปลอดภัยที่สุด
ค่ะ
ครับ
ถ้าออกไม่ได้ไปพบแพทย์อย่าทิ้งไว้
ค่ะ
ครับ
มีบางท่านที่อายนะคะทิ้งถุงยางอนามัยที่หลุดไว้เป็นอันตรายค่ะเพราะถุงยางอนามัยนี่ถ้าใส่เข้าไปในช่องคลอดก็เป็นเรียกว่าสารแปลกปลอม
เป็นอันตรายไหมคะ ค่ะ
ครับ
สิ่งแปลกปลอม
ซึ่งทำให้เกิดการอักเสบติดเชื้อมีกลิ่นเหม็นได้เป็นหนองข้างในได้ค่ะ
ค่ะ อืม
โอ้โห
แต่ปัญหาทำไมจึงหลุด
ทำไมถึงขาดเพราะกรณีนี้
คุณหมออย่ามองมาทางนี้สิครับ
<laughs>
มันน่าจะมีหลายเหตุผลนะครับ
หลุดนี่ส่วนใหญ่นี่จะตอนที่อวัยวะเพศแข็งตัวเนี่ยแล้วเราเสร็จกิจแล้วจะต้องถอยออกมาแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ถอดถุงยางก่อนที่อวัยวะเพศจะอ่อนตัวนะคะถ้าสมมติว่ารอให้อ่อนตัวถุงยางก็จะหลุดเลื่อนเข้าไปในช่องคลอดได้ส่วนกรณีที่ขาดส่วนใหญ่ก็ถุงยางไม่เหมาะกับขนาด
ครับ อืม ไม่พอดีไซส์
ค่ะไม่เหมาะกับขนาด
บางคนเลือกซื้อใหญ่เกินไปใหญ่เกินตัวหรือเปล่า
ใช่ครับใหญ่เกินไปก็จะทำให้มัน
อืม
หลุดได้ง่าย
หลุดหลุดได้ค่ะถูกต้องค่ะหรือว่ารีรารักอาจจะ
ครับ อ่ารุนแรง
ร้อนแรงใช่ค่ะ
หรือว่ามีท่าที่อ่ามีความเสียดสีสูง
ใช่ค่ะ
อืม
พิสดารหน่อย
ใช่ค่ะ
นะครับ
อันนี้ก็จะทำให้ขาดได้
ค่ะ เราจะเลือกใช้ยังไง แล้วก็ใช้อย่างถูกวิธีอย่างไร เพราะว่าอาจจะเกิดปัญหาหลุดเข้าไปหรือว่าขาด
ครับครับ
คือถุงยางอนามัยนี้มีหลายหลายยี่ห้อนะคะก็เลือกยี่ห้อที่เป็นที่มีชื่อเสียงรู้จักกันนะคะเพราะว่าถ้ามีชื่อเสียงมีรู้จักกันนี่ก็คือมีคุณภาพดี
ที่รู้จักกันหน่อย ครับ
ค่ะ
ระดับหนึ่งนะคะอันที่สองก็คือไม่ใช้ถุงยางอนามัยที่เก็บเก่า
อืม
บางคนเก็บไว้โหกว่าจะได้ใช้นะคะใส่ในกระเป๋าสตางค์
อืม บางทีเก็บไว้ในรถ โอ้โฮหลอมละลายไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ในกระเป๋าสตางค์นี่แบบนั่งทับเลยนะเสียดสีจนบางทีมัน
ค่ะ
ใช่ค่ะเลือกใช้ที่ใหม่ๆ
กรอบแล้ว
ค่ะ
เตรียมการแบบใหม่นะคะ
ครับ
นี่สามเวลาสวมใส่ถุงยางอนามัยต้องเลือกขนาด
ครับ
นะคะขนาดที่เหมาะกับตัวเรา
อ๋อ
ถ้าไม่ไม่รู้ก็ลองดูก่อนนะ
ค่ะ
ก็ซื้อมา
คะ
สองสาม ไซส์ก็ได้คุณผู้ชมถ้าเกิดเราไม่รู้จะไปเอาเครื่องวัดหรืออะไรมาไงนะแล้วก็ลองดูเอออันไหนกระชับเหมาะกับตัวเรามากที่สุด
ค่ะ
ค่ะ
ใส่ตอนที่อวัยวะเพศแข็งตัวเพราะว่าถ้าไม่แข็งตัวก็จะเลื่อนหลุดได้นะคะ
อืม ใช่
อ๋อ
ต้องใส่ก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์
อืม
ค่ะ
บางคนมีเพศสัมพันธ์ไปแล้วถึงมาใส่อันนี้ก็ยังไม่ปลอดภัยนะคะสามารถติดโรคและติดลูกได้นะคะถุงยางอนามัยไม่ควรจะใส่สองชั้นสามชั้น
ครับ ครับ อืม
ค่ะ
นะคะ
ใส่ชั้นเดียวพอ
ใส่ชั้นเดียวพอบางคนกลัวมากยิ่งใส่หลายชั้นยิ่งมีโอกาสหลุดเลื่อนฉีกขาดได้นะคะภารกิจนั้นจะต้องไม่รุนแรงเกินไปนะคะแล้วก็ไม่พิสดารเกินไปเพราะจะหลุดเหมือน
ชั้นเดียวดีที่สุดครับ ครับ ครับ
ค่ะ
กันนะคะและเมื่อเสร็จภารกิจต้องถอนอาวุธออกมานะคะและก็มาถอดถุงยางอนามัยตอนที่อวัยวะเพศยังแข็งตัวเรื่องยาคุมฉุกเฉินอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากคำว่ายาคุมฉุกเฉินนี้ใช้เมื่อเหตุการณ์ฉุกเฉินนะคะเช่น
ครับ ครับ
ถูกข่มขืนนะคะมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่เตรียมการ
ค่ะ
ครับ
หรือว่าเกิดการพลาดในการคุมกำเนิดอย่างเช่นถุงยางอนามัยหลุดหรือ
ครับ ใช่
ค่ะ
แตก
กรณีนี้ก็คือโอเค
อันนี้ใช้ได้ค่ะฉะนั้นยาคุมฉุกเฉินปัจจุบันเปลี่ยนการกินสมัยก่อนก็คือกินหนึ่งเม็ดอีกสิบสองชั่วโมงทานอีกหนึ่งเม็ดปัจจุบันให้กินสองเม็ดทีเดียวเลย
ครั้ง
อืม
นะคะสองเม็ดครั้งเดียวได้เลย
เดียวไปเลย
เลยครับ
ได้ผลเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ยาคุมฉุกเฉินนั้นถามว่าจะมีอันตรายอะไรไหม ยาคุมฉุกเฉินช่วยป้องกันการตั้งครรภ์ค่ะแต่ว่าป้องกันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่กับเรากินเร็วแค่ไหน
ครับ
ถ้าเราพลาดปุ๊บทานเลยภายในหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงอันนี้ได้ป้องกันได้สูง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ากินนานไปหรือกินแล้วอาเจียนพวกนี้ก็จะป้องกันไม่ค่อยได้เยอะนะคะเฉลี่ยยาคุมฉุกเฉินได้ป้องกันได้ร้อยละเจ็ดสิบห้าถึง
ค่ะ
อืม
แปดสิบห้าเท่านั้นเอง
ครับ
ค่ะ
ก็คือมีโอกาสพลาดจะตั้งครรภ์ตั้งหนึ่งในสี่ได้นะคะ
เรายังมีอีกหนึ่งปัญหาค่ะที่เราปรึกษาคุณหมอชัญวลีอยู่ทางโทรศัพท์นะคะสวัสดีค่ะคุณสมปองค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะคือมันมีน้ำหล่อลื่นเยอะค่ะยังไม่เคยมีบุตรมาก่อนจะแก้ไขยังไงดีคะ
ค่ะ ประทานโทษอายุเท่าไหร่นะคะ
อายุห้าสิบจ้ะ
มันออกมาตลอดเวลาหรือออกเฉพาะเวลามีเพศสัมพันธ์คะ
เวลาเวลาจะมีเพศสัมพันธ์ค่ะ
ค่ะทีนี้น้ำหล่อลื่นนี่เกิดจากการกระตุ้นแล้วก็จะมีต่อมนะคะต่อมอยู่สามต่อมที่ทำให้น้ำหล่อลื่นออกเยอะนะคะอันที่หนึ่งก็คือต่อมบาโทลินซึ่งสร้างน้ำหล่อลื่นอันที่สองก็คือตัวช่องคลอดสามคือปากมดลูกทีนี้ถ้ามีการอักเสบภายในนะคะไม่ว่าส่วนใดส่วนหนึ่งอันนี้จะกระตุ้นให้น้ำหล่อลื่นออกเยอะ
ครับ อืม อ๋อ
ฉะนั้นประเด็นที่หนึ่งก็คืออายุห้าสิบปีนะคะแล้วก็ถ้าน้ำหล่อลื่นออกเยอะอาจจะต้องไปตรวจภายในว่ามีการอักเสบหรือเปล่า
อืม
ค่ะ
ประเด็นที่สองน้ำหล่อลื่นนี้ขึ้นอยู่กับอิทธิพลของฮอร์โมนเพศนะคะถ้าคุณสมปองรับประทานสมุนไพรหรือว่าสารบางอย่างที่มีฮอร์โมนเพศ
ค่ะ
อันนี้จะทำให้น้ำหล่อลื่นออกเยอะค่ะอย่างเช่นว่านว่านต่างๆว่านชักมดลูกนะคะหรือยาที่ขึ้นชื่อเรื่องขับประจำเดือนสิ่งเหล่านี้จะทำให้น้ำหล่อลื่นเยอะเพราะเป็นฮอร์โมนเข้าไปกระตุ้น
ครับ ครับ
ค่ะ
ทำให้น้ำหล่อลื่นออกเยอะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกน้ำหล่อลื่นออกเยอะเนี่ยจะต้องหยุดสมุนไพรหรือฮอร์โมน
อืม
ที่รับประทานเข้าไปนะคะประเด็นที่สามก็คือลดการลมเล้าลง
อ๋อ
นะคะ
อืม
ลดการบางคนก็ชอบดูหนังโป๊ก่อนนะคะหรือบางคนแฟนลมเล้ามาก
ครับ อืม
นะคะอาจจะลดการลมเล้าลงซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยลดน้ำหล่อลื่นนะคะประเด็นที่สี่ก็คือสิ่งแวดล้อมนะคะ
ค่ะ
ครับ
สิ่งแวดล้อมที่ทำให้น้ำหล่อลื่นออกเยอะนะคะก็เช่นอากาศร้อนมาก
ครับ
นะคะอากาศร้อนพวกนี้ก็เป็นเหงื่อก็จะทำเหมือนผสมผสานกันเข้าไปก็จะทำให้น้ำหล่อลื่นออกเยอะนะคะน้ำหล่อลื่นเยอะเนี่ยถ้าเกิดจากเพราะว่าเราเป็นคนเรียกว่าโชคดีเป็นคนกระตุ้นง่ายง่ายที่สุดก็คือซับเท่านั้นเอง
ครับ อืม
นะคะบอกแฟนรอแป๊บหนึ่งไปซับนะคะซับหรือล้างก็ได้ล้างด้วยน้ำเปล่า
ค่ะ
อืม
ก็จะทำให้ดีขึ้นแต่ถ้าน้ำหล่อลื่นออกเพราะมีการอักเสบหรือเพราะว่าฮอร์โมนเราเยอะอันนี้มันจะเยอะมากเลยค่ะ
อืม ค่ะ
เหรอครับ
ซึ่งก็ทำให้เฉอะแฉะแล้วก็จะทำให้เรียกว่าหลวม
เปรอะเปื้อนเตียงหรืออะไรก็ทำให้เรา
นะคะหลวมไม่กระชับตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาและเป็นอุปสรรคในการมีเพศสัมพันธ์
ครับอืม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่
ค่ะขอบพระ
ขอบคุณนะ
ะ
คุณ
ครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้คุณสมปองด้วย
มากๆนะคะ
คนด้วยนะครับ
ใช่ค่ะและยังไงก็อย่าลืมพาตัวเองไปหาคุณหมอด้วยนะคะเรื่องของปัญหาน้ำหล่อลื่นของคุณสมปองเองนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดี
ค่ะขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับต้องขอบคุณคุณหมอคนเก่งคนสวยของเราครับ คุณหมอชัญวลีศรีสุโขนะครับ เคลียร์ทุกปัญหาให้กับสาวรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ของเราได้หมดเลยครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับคุณหมอครับจากลากันในค่ำคืนนี้นะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
เรามาฟังกลเม็ดชูรักของเรากับ วีเจแสนสวย วีเจวุ้นเส้นกันหน่อยดีกว่านะครับ
อื้อฮื
เธอจะมาบอกวิธีการออกแบบความรักครับ พลาดไม่ได้เลย
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าคืนนี้นะคะ หมดเวลาของเราสองคนแล้วล่ะค่ะ กลับมาพบกันใหม่คืนวันพฤหัสบดีหน้า คืนนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มีคนโน้นคนนี้ อีกสารพัดเรื่องราว
ก็อยากให้เป็นความรักที่เหมือนมั่นคง แล้วก็เป็นความรักที่ไม่ต้องการอะไรตอบแทนนะคะ แต่ว่าเราควรจะรู้อยู่ว่าเราควรจะให้อะไรกับอีกฝ่ายหนึ่งคือความรักก็คือเป็นการให้แหละ แต่ว่าถ้าถ้าบางทีเนี่ยเรารู้สึกว่าต่างคนต่างให้ไม่เท่ากันเนี่ยมันก็จะรู้สึกเออเหมือนไม่แฟร์อะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นวุ้นอยากได้ความรักที่แบบไม่หวังอะไร แล้วก็ทำรักรักทุกวันเพื่อให้ตัวเองมีความสุขด้วยเหมือนแบบเหมือนความรักของคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ย เวลาพ่อรักลูกหรือว่าคุณแม่รักลูกอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยคือเขาจะไม่หวังผลตอบแทนเขาก็แค่หวังว่าอยากให้ลูกมีความสุข แล้วตัวเองก็จะมีความสุขอย่างนั้นนะคะก็อยากให้ความรักเป็นอย่างนั้นอะ
ให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร